โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James Ch Tv ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ หนึ่งพัน เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอนะท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok นะท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
No fun and simple love.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม James Ch Tv กันอีกเช่นเคยเนาะ ใครอีกเนี่ย โอเคแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเดิมๆนั่นคือการฟาร์มข้าวอีกแล้วนะ แล้วทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ยืนที่เลเวลเนาะ วันนี้มีเรื่องจะมาเล่านะทุกคนนะ เป็นวีรกรรมแสบของคุณเลนะ ใช่นะครับทุกคนเป็นวีรกรรมแสบเนาะ โดนไปเยอะมากเหมือนกัน นะทุกคน ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะ โอเคแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ let's go man โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปฟาร์มข้าวเนาะ เอาไว้ว่าทุกคนแบบหายคิดถึงเนาะ ส่วนประเทศเอ่อยูนิคอร์น ส่วนยูนิคอร์นนะทุกคนก็ต้องรอนะ เพราะว่ายูนิคอร์นมันโหลดพื้นที่อีกแล้วนะ เจ็ดร้อย เอ็ม บี โหลดทำหอกอะไรเยอะแยะ ผมก็ไม่เข้าใจนะทุกคน คือโหลดเยอะมาก นะครับทุกคน โอ้ยอยากซื้ออ่ะ เดี๋ยวรอทุกคน ซื้อมายิงคนปิ้ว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  โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปทำการทำงานเนาะ เอ้ย ลืมบอกตัวนี้ ไหนๆก็ไม่ได้ทำคลิปมาแยกแล้วเนาะ ก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยกัน นี่คือตัว อ่า คราฟมาทุกคน คราฟ คราฟ อันเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยทุกคน เป็นได้แค่พี่น้อง เป็นได้แค่พี่น้อง ตัวต่อไป รักแฟน โสดโปรดจีบ จีบหน่อยอ่อยแล้วนะ ไอเต้าบ้า <laughs> ก็ตามนั้นทุกคนนะ แล้วก็ของคราฟมันเป็นการคราฟมาทุกคน ของคราฟก็คือ เนี่ยในการ login นะทุกคน login อยู่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนเนาะ ก็ตามนั้นเลยนะ เนี่ยไอเต้าบ้าโสดอะไรเนี่ย ก็ตามนั้นนะครับทุกคนเนาะ พอทุกคนได้คราฟมาเราก็จะได้เป็นแบบเนี้ยขึ้นบนหัวเลยเนาะ เอาไว้กดคราฟเนาะ โอเค อะไรไนท์อะไรเนี่ย ไนท์คริสเหรอ โอเค ก็บ่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวผม ขอขอขอบ่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะทำการอันนี้นะทุกคนเนาะ พาทุกคนไปอันนี้เลย ไปทำข้าวปะทุกคนไป let's go man เจอกันที่ข้าว โอเคทุกคนเราก็มาถึงแล้วเนาะแล้วก็ตามรูปนะว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ทุกคน โอ้โคตรทรหดเลย วันนี้ขี้เกียจใส่แฟชั่นนะทุกคนนะ เพราะว่า มันไม่รู้จะใส่ตรงไหนนะ ผมลืมแล้วว่าแฟชั่นต้องใส่เลขไหน นะทุกคน โอเค ใครที่อยากได้อินบีสวยๆเหมือนผมเนาะ ก็สามารถ ไปเอาได้ที่ใต้ล่างคลิปไม่สิต้องบอกในคลิปคลิปที่ผมเคยลงเอาไว้นะสอนไว้แล้วนะทุกคนสามารถไปเอาได้เลยเนาะ ตามนั้นนะครับทุกคน อันนี้คลิปนี้ก็มาให้ทุกคนแบบ ชื่นใจเนาะผมไม่ได้หายไปไหนอะไรแบบเนี้ย ก็ทุกคนชื่นใจแหละผมไม่ได้หายไปไหนเนาะก็แค่แบบอาจจะการแบบมีการหยุดพักการทำคลิปหน่อยเพราะว่ามีเวลาเล่นแต่ไม่มีเวลาตัดนะทุกคน ตามนั้นแหละ อืม นะทุกคน อันนี้ก็แก๊งอะไรก็ไม่รู้นะใช้สูตรอะไรเนี่ยผมก็ลืมชื่อแก๊งเข้าไปแล้ว <coughs> สุดยอดไปเลย โอเค ก็ประมาณนี้เองเสียงเริ่มแผ่ๆมาทุกคนนะไม่ได้เป็นโควิดนะทุกคนใจเย็นนะ เออ ก็ <laughs> รักษาการพูดอาจจะเริ่มน้อยลงนะทุกคนเพราะว่าไม่ทำคลิปนานเนาะการตัดด้วยเอ๊ะ นามสกุลอะไรเนี่ย นึกว่าคอนเนอร์ทุกคน ชื่อนี่ดำเชียว โอเค ก็ ประมาณนี้เลยทุกคน อะไรอะไรก็เหมือนเดิมมาทุกคนนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงงานก็ไม่มีงานใหม่เนาะ ก็สำหรับคนที่อยากให้ผมไป FiveM ก็ต้องรอนะครับทุกคนผมก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าแบบผมลงประเทศอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวถ้าผมลงประเทศอะไรเดี๋ยวจะมาบอกทุกคนนะแต่ตอนนี้ยังไม่มี FiveM ในเครื่องนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหวังมากเนาะ แล้วก็ต้องมาดูเรื่องเน็ตเรื่องอะไรด้วยนะทุกคนเพราะว่ากลัวแบบลงประเทศแล้วหน่วงอะไรแบบเนี้ย ต้องไปปรับการ์ดจงการ์ดจอด้วย เพราะว่าตก map ไม่ควรตก map เพราะเน็ตเพราะว่าไม่ได้ตก map เพราะการ์ดจอตก map เพราะเน็ตนะ อะไรประมาณนี้ ส่วนรถคันใหม่อาจจะมีโอกาสซื้อนะทุกคนนะประมาณปลายปีหน้าเลยถ้าผมยังอยู่ ดี เอส เนาะก็อาจจะออกสามสิบห้าเนาะ ใช่ ถ้าผมอยู่ FiveM นะทุกคน อาจจะได้ปล่อยรหัสเจมเมเลอร์ที่ประเทศ DYS CITY นะทุกคนมาไม่รู้อะต้องรอดูก่อน อะไรเงี้ยก็ไม่อยากขายแล้วปกติผมเป็นคนที่ไม่ชอบขายนะ จริงๆอะ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบขายอะไรเลย ถึงแม้จะเป็นเกมเก่าเกมใหม่ผมไม่เคยขายครับ ขออนุญาตทิ้งของแป๊บนึง เก็บเก็บ ก็ว่าอยู่ทำไมเต็มเร็วจัง นะ เต็มเร็วเกิน แฟชั่นก็แรกมาเท่าๆที่เห็นนะทุกคนตามคลิปเลยเนาะ โทเค็นก็ได้จากการล็อกอินของทุกๆวันเอาไว้แลกนะทุกคน เสียงเริ่มเป็นเปลี่ยนเนาะ <laughs> ก็สุดเลย พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่อง นะทุกคนสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังคอยติดตามอยู่ต้องขอบคุณจริงๆนะทุกคนนะที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนเนาะ อ่านั่นแหละ ตอนนี้ผมก็มีเป็นหมวกที่อยู่ตามพ่อหนุ่มเลยเนาะเป็นหมวกแล้วก็มังกรข้างบนหัว ผมมีเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ไอศครีมเนาะเดี๋ยวรอแลกอีก สามสี่ วันเนี้ยผมรอแลกเลย เดี๋ยวก็แรงใต้เลย <laughs> โอ้โหชีวิต จะเป็นลูกคงไม่พอยังจะไปเป็นแหล่งใต้อีกเหรอ เป็นทุกอย่างจริงๆอ่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะคอนตัวคอนเทนต์ไม่ค่อยจะมีนะทุกคน จะให้ผมไปแบบไปลุยยาไปลุยอะไรก็ไม่ถนัดทุกคนเอาว่าผมเป็นคนที่ทำงานดำไม่เก่งเนาะ โอ้แล้วก็งานดำชนิดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำเลยนะทุกคน นั่นก็คืองานดำที่เราเรียกว่าการงัดร้าน ใช่ งัดร้านทุกคน มันใช้ของคราฟเยอะทุกคนนะ นั่นแหละผมก็เลยไม่มีเวลาจะมางัดร้านเนาะถ้ามันแบบคราฟแค่แบบกุญแจอันหนึ่งผมงัดร้านได้ผมงัดเลยอะผมไม่แคร์ I don't care I don't care ไม่ใช่ I don't นะ I don't เอ่อนั่นแหละ เอ้ยเดี๋ยวดูซิว่าใครอยู่ในประเทศบ้างเอ่ยโทรไปเยี่ยม มาสเตอร์ เขาคือใครอ่ะ ขอโทรไปได้ไหม โทรหาคุณมาสเตอร์ มาสเตอร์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  นี่เบอร์เขาใช่ปะทุกคนใช่ไหม ผมเลือกถูกเบอร์ปะ มาสเตอร์
ฮัลโหลครับ
ดีครับ
อ่าครับ
โทรหาเฉยครับ บ้าง
หึ ใครอ่ะโทรมาเฉย
เอา นี่คุณไม่รู้เหรอครับผมเป็นใครอ่ะ
ๆเออไม่รู้ครับ
ผมเจเมลเลอร์ไง อ่างงอะดิงงแล้ว
ใครอ่ะเอาเบอร์มาจากไหนอ่ะ
คุณให้เบอร์ผมเอง
หึ
อ่ะโอโอโอซีผม James Ch Tv
หึให้ผมให้เบอร์คุณตอนไหนอะ
คุณให้เบอร์ผมตั้งแต่อยู่นั่นตั้งแต่อยู่ข้าวเลยผมแค่โทรมาเล่นผมเห็นคุณออนผมเหงามากผมอยู่ข้าว
อ๋อ
อ่าน่ะเริ่มจำได้แล้วสมองเริ่มกลับมาปกติ
อ่าแล้วว่าไงครับเงา
อืมผมแค่เหงาเฉยๆครับผมแค่แบบทำคลิปแล้วผมไม่มีอะไรบ่นผมก็เลยโทรหาคุณเนี่ย
อ๋อแล้วก็
อ่าใช่ครับ ใช่ <laughs> เหงาจริงเลย ทำไมได้อะ
แต่ว่าผมไปให้เบอร์คุณตอน
คุณให้มือผมตอนอยู่ข้าวคุณขับรถมาจอดข้างๆผมแล้วผมว่าเนี่ยผมอะไรถ้าอยากให้พาพาไปจกปูนเนี่ยคุณโทรมาเบอร์นี้นะผมพาไปจกปูนเนี่ย
ฮึ ผมไม่เคยจกปูนนะ
ใช่เหรอแต่ว่าคุณให้เบอร์ผมนะ
ใช่ผมไม่เคยไปจกปูนเลย
โหล แต่ว่าเอาว่าผมมีเบอร์คุณแล้วกัน
<laughs> โอเคครับเอาเป็นว่ามีแล้วกัน
ชิว
แต่ก็ไม่รู้ให้ตอนไหน
เอาให้นานแล้วคุณให้เบอร์ผมนานแล้วจะเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วคุณติดธุระอะไรไหมถ้าคุณติดเดี๋ยวผมวางสายให้
ไม่ได้ติดครับไม่ได้ติดขับรถเล่น
อ๋อ อ๋อรถเล่นไม่หาทำงานนะ
ขี้เกียจครับ
อ้าวเดี๋ยวนี้ขี้เกียจหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้ขี้เกียจละ
ไม่ไหวเลยอะ
เพิ่งไปซื้อรถมาใหม่ก็เลยขับรถเล่นก่อน
อ่าออกอะไรมา
เอาแลมโบมินิมา
หรูลัมโบกินี่ เพิ่งรู้ว่ามีในประเทศนะเนี่ย มันมีด้วยเหรอทุกคนลัมโบกินี่ มีเหรอ ไหนๆก็ออกมาแล้วขับมาโชว์หน่อย
เนี่ยผมอยู่เลเวลเนี่ย
อ๋อขับมาตรงอันเนี้ยตรงโพข้าวเนี่ยอยากเห็นอยากเห็น
ไอเซน
ตามมานะครับทุกคนก็อยากเห็น เดี๋ยวรอ
ไอ้นี่เราพาไปนี่
พาไปเดี๋ยวพานี้พานี้คืออะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คุยกันนี่คุยกัน
อ๋ออ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถมาผมจะให้พาไปส่งที่รีเบลเพราะว่าผมอันเนี้ยนะจะตุยนะทุกคน อืม ไหนๆก็มาทำคลิปแล้วทุกคน ก็ตามมานะครับอืม Twitter ปกติ ราคาข้าวปกติโอเค ปกติอะทุกคน
เดี๋ยวพาไปออก YouTube
พาไปออก YouTube โอ้ยชีวิต นะทุกคนตำรวจสามคนเนาะ บอกงั้นแหละ ทุกคนมาเล่นก็คงไม่ได้เจอหรอกนะ ตอนนี้ สภาก็ยังครองอันดับอยู่นะทุกคนนะอะไรใครมาเนี่ย อืม อืม อืม
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระระบุโอ้โห เดี๋ยวมันมีอย่างนี้ในประเทศด้วยเหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย
มีมีมี กาชา
อ๋อกาชา เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เพิ่งรู้เนี่ย เวลสิบสี่แล้ว โคตรเจ๋งเลย ตอนแรกผมคิดว่าคันใหญ่สิ
เนี่ยโอ้ถ้าใหญ่ไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้ยสู้ชีวิต นานที่ผมโทรหาคนน่ะ ว่าแต่อยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ก็อดซิลล่าครับเนี่ย
อ๋อตึงไหมตึงไหม
ไม่ตึงไม่ค่อยตึงไม่ค่อยตึง
อ๋อไม่ค่อยตึงไม่ค่อยตึง <laughs> ชีวิตชีวิตเศร้า อ้าวแล้วนี่มาใครเนี่ย
คนในแกงครับคนในแกง
อ๋อคนในแก๊ง เอ๊ะทำไมโลโก้คนละแบบอะ จ้องจะผิดจ้องจะผิด
อ๋อที่ใส่อยู่ที่สูตรใหม่ครับอันนี้สูตรเก่าอยู่
อ๋อ เจ๋ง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 
เจ๋งแจ๋ว
เป็นแม็กกี้เมาส์เลย <laughs> อย่างตึงทุกคน รถสวยอ่ะรถสวยสวยมากสวยมาก
อ่ะ
ใครอ่ะ ดูเองเอ้ย ดูแฮมเมอร์
ขโมยไปขับขโมยไปขับ
ฮะ
ใครอ่ะ
เคยดู YouTube อยู่ว่าเขาทำแก๊งไอเนี่ย เอส ที อะไรอ่ะชื่อแก๊งอะไรอ่ะ
อะอะไร เอฟ ทีโอ้คุณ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 อันนี้ติดตามจริงไหมเนี่ย
อื ม
แบบ เอส ที อะเห็นแต่โลโก้อะแก๊งสูทส้มอ่ะ จำได้
มันสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
เนี่ยวันเนี้ย ส้มๆเรื่องๆอะไรแหละ
อันนั้น ดี เอ็ม เค ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่รู้อ่ะส้มๆเรื่องๆอะไรนี่แหละที่เขาดูอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละอันนั้น ดี เอ็ม เค โอ้สู้ชีวิตครับ
เนี่ยที่เอา ที่เอาเงินแก๊งไปซื้อที่สิบโลอ่ะ
ใช่เหรอผมขโมยเงินแก๊งไปถึงสี่สี่สิบโลตอนไหนอะ จำได้ว่าไม่ใช่นะผมผมเอาเงินตัวเองซื้อสี่โลนะไม่มีเงินแก๊งนะเงินแก๊งอีกส่วนหนึ่งอะ โอ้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 ยจะบ้าตาย
ไม่รู้ว่าแต่ดูนานได้นะ
ลุงนั่งนั่งรถแล้วแบบดูเตี้ยเลยอ่ะ
อืมขับไม่ถนัดเวลานั่ง
จริง
ขับไปปลาสาวแหกโค้ง
เนี่ยอันนี้เอาไปเล่น AirDrop
อืมเจ๋งเจ๋ง เหงาทุกคนผมเหงาละอืมผมเหงา เออ ขโมยไปขับได้ไหม
ได้ได้เราขับได้เราขับเลย
งั้นผมขับไปรีเบลแป๊บนึงอะไปอันนี้ไป มันมีกุญแจรถไหมอะ โคตรเจ๋งอะทุกคน อ๋อโอเคครับ มันล็อกรถได้ใช่ไหมเวลาผมขับไปรีวิวผมจะได้เนี่ย
ได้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 
เดี๋ยวผมจะไปแบบไปกินข้าวไปกินอะไรก่อน
ออกได้
เจ๋งอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคครับ โอ้โคตรสวยเลย เงี้ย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  เดี๋ยวว่าอืมอืมทุกคนโอ้โหโอ้โหทุกคน เดี๋ยวว่าตายชีวิต โอ้โหโอ้โหทุกคน โอ้โหทุกคน อะไรครับเนี่ยเจ๋งมากเจ๋งมาก
เขาทำคลิป YouTube อยู่
โอ้โหสุดจัดสุดจัดยืมรถอันนี้นะครับทุกคนไม่รู้ว่า เอฟ ซี หรือเปล่า ไม่รู้ว่า เอฟ ซี นะขโมยรถไปเลย นะทุกคนนะได้กุญแจรถใช่ไหมเออกุญแจรถโอ้เจ๋งโอ้โหชื่อรถ Lambo Aven เหรอไม่สู้เด Aventador ปะ Aven เออนั่นแหละ Lamborghini Aventador โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องกลับไปทุกคน น้ำมันเจ๋ง นะทุกคนนะอ้าอ้า เกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ดื้อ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 โคตรเจ๋งอ่ะทุกคน I love เลย I love เลย ดอกรถดอกรถ อืม love love ก็ถ้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากครับที่ผมยืมรถเนาะ แล้วเงินก็ไม่พอด้วยดิ ให้ตายเหอะนะก็ขอบคุณนะครับที่ผมยืมรถมานะทุกคน ชอบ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 กดตังก่อน ตังไม่พอทุกคน ตังไม่พอเนาะ ไม่มีใช้ละ เหลืออะไรวะเนี่ยร้อยกว่าบาท เศร้าอ่ะ ก็ถอนมาสักพันหนึ่ง ผมเอานี้ด้วย ผมเอา
นี่นี่นี่ไปเอามาแล้ว
ผมไปเอาเอ่อ ข้าวกินด้วยเนาะแล้วก็ข้าวมีหกสิบกว่าอันห้าสิบวัน เจ๋ง เดี๋ยวผมให้ค่อยคืนรถนะ รถผมจอดไปไหนวะอยู่นี่อยู่เนี่ย เด็ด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  เด็ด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 เกมเจทีวีขอเล่นรถสักแป๊บหนึ่งเนาะ คลิปนี้มาฟาร์มข้าวหรือมาเล่นรถเนี่ย ยังงงอยู่เลยเนาะ
นี่ไง
เงียนเงียน
ไอ้บอบอบอ
อะไรคือบอบอบอทุกคนโอ้ยฉันมาปิดห้อง โอเคนอนสักแป๊บหนึ่งแล้วกันก็ขออนุญาตตัดภาพตอนนอนเสร็จเนาะมันเสียเวลา
อันนั้นไม่น้อยอันนั้น
One hour later.
โอเคทุกคนก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเอารถไปคืนเขาเหมือนเดิมเนาะขี้เกียจขับแล้วอะทุกคน นะ ในวันนี้เป็นวันชิวๆของผมเนาะเอาเป็นว่าผมมาฟาร์มข้าวเล่นๆแล้วกัน เดี๋ยวจะรถไปคืน มาใกล้ละเขาน่าจะอยู่ตรงนั้นนะทุกคนไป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 เอารถไปคืนเขาสักที รถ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 น่าอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เขาชื่ออะไรวะ อ่านอังกฤษไม่ออก เอารถมาคืนครับเอารถมาคืน
ครับอย่าลืมอย่าลืมเอาออกคลิปนะ
โอ้ยอออยู่แล้ว แล้วคุณเจต้องส่งคืนป่ะครับเนี่ย
อะไรครับ กุญแจไม่ต้องครับกุญแจไม่ต้องกุญแจทิ้งได้เลย
อ๋อ อ๋อคุณเจทิ้งได้เลย
ได้เลย
เก็บไว้ไม่ได้หรอครับ <laughs> โถ อ้าวเงียบเลย โอเคงั้นผมไปละ
อะอะไรครับ
เมื่อกี้ผมบอกว่าคุณแจเก็บไว้ได้ไหม
โอเคครับ อ๋อถ้า ถ้าดีก็กุญแจก็ให้เลย
ได้ครับรู้รู้ครับรู้อันนี้อ่านมาแล้วครับ
ครับได้เก็บไว้ก็ได้
ครับครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันครับผมเดี๋ยวโทรมาเล่นใหม่
ครับไว้เจอกันครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปข้าวกันเนาะวางสายกัน คุณมาสเตอร์ทุกคน อืม ก็เอาว่าโชคดีของเขาแล้วกันนะที่ผมโทรไป ก็เหงาอ่ะคลิปนี้คงจะไม่สนุกนะถ้าผมไม่โทรไปเนาะ <laughs> เออชีวิต ก็คุณมาสเตอร์นะก็อย่าลืมนะทุกคน นะไม่ได้บอกว่าคุณมาสเตอร์ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเนาะ นะแต่ว่าคุณดูคลิปนี้นะจบ อะไรประมาณนี้ทุกคนนะ ตามนั้นนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนนะคลิปนี้ก็เอาว่าเท่านี้แล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะ ต้องให้ทุกคนได้ดูแล้วเนาะก็มีอะไรประมาณนี้เนาะกุญแจก็เป็นกุญแจ Lamborghini Aventador นะ ได้ Lamborghini Aventador ฉบับจิ๋วทุกคน ก็นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนใครอยากซื้อเงินก็สามารถซื้อได้เนาะตอนปัจจุบันมีอยู่ ห้าหมื่น ทุกคน มันอาจจะเหลือ สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ได้นะทุกคนนะ ได้ ตอนนี้ก็เหลือ ห้าหมื่น ตามนั้น เพราะว่าหลังจากที่ทุกคนทักมาก็น่าจะมีเงินถึง ห้าหมื่น แล้วเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย บายทุกคน